สิ่งแรกที่จะต้องทำในการออกแบบพื้นที่ก็คือตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีก10 ปีข้างหน้า เราอยากจะอยู่ยังไง อีก20 ปีข้างหน้าเราอยากจะใช้ชีวิตกับผืนดินแปลงนี้ยังไงบ้าง ถ้าเราคิดว่าเราอยากอยู่แบบง่ายๆ มีบ้านสักหลังหนึ่ง มีอาหารกิน มีของใช้สอยครบ มีเงินใช้เท่าที่จำเป็นไม่เดือดร้อนไม่ขาดแคลน มีความร่มเย็น อยู่อย่างสบายตอนบั้นปลายของชีวิตเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำตรงนั้น การออกแบบ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้มันง่ายขึ้น ในการออกแบบพื้นที่ เจ้าของที่จะเป็นคนที่ออกแบบได้ดีที่สุด เพราะเราคือคนที่จะอยู่ที่นั่น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มาสร้างเกษตรทฤษฎีใหม่ขึ้น